ลืมไปเลยว่า introvert จะต้องเงียบ แค่2ประโยคทองคำนี้จะปลดล็อกเสน่ห์ในตัวคุณ ให้คนรอบข้างหลงรักคุณโดยไม่รู้ตัว นี่คือหลักจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าการอยู่ในวงสนทนาเยอะๆ มันช่างดูดพลังงานเหลือเกิน คุณไม่ใช่คนไม่ชอบผู้คนนะ แต่แค่รู้สึกว่าการต้องพยายามพูด พยายามเรียกร้องความสนใจ หรือพยายามทำตัวให้เป็นที่สังเกต มันไม่ใช่ตัวตนของคุณเลย หลายครั้งที่เราชาว introvert หรือคนที่ชอบความสงบ มักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนหยิ่ง เข้าถึงยาก หรือไม่เป็นมิตร แล้วเราก็พยายามฝืนตัวเอง พยายามจะเป็น extrovert พยายามจะเสียงดัง พยายามจะแย่งพูด ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ความเหนื่อย และความรู้สึกว่าเรากำลังสูญเสียความเป็นตัวเองไป หลายคนอาจจะบอกว่า ถ้าอยากมีเสน่ห์ อยากให้คนเข้าหา ก็ต้องเปลี่ยนบุคลิกสิ แต่ผมจะบอกว่าความเชื่อนั้นมันผิดครับ ใช่แล้วครับ มันผิดทั้งหมด วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก เราไม่ได้จะมาเปลี่ยนบุคลิกกันครับ แต่เราจะใช้วิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในการสื่อสาร มาเปลี่ยนวิธีที่คนอื่นมองคุณตลอดไป ความจริงแล้วการดึงดูดผู้คนให้เข้าหา การทำให้คนรู้สึกดีกับเรา มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณพูดเยอะแค่ไหน แต่มันเกี่ยวกับว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นทรงพลังแค่ไหนต่างหาก และวันนี้ผมจะมอบอาวุธลับให้คุณ เป็นแค่2ประโยคเท่านั้นเองครับ2ประโยคที่จะเปลี่ยนให้คุณ จากคนที่อาจจะถูกมองข้ามในวงสนทนา กลายเป็นคนที่ทุกคนอยากเข้าหา อยากพูดคุยด้วย และรู้สึกผูกพันกับคุณอย่างน่าประหลาดใจ ก่อนจะไปถึง2ประโยคนั้น เราต้องเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังมันก่อน มีหลักการสำคัญ2อย่างที่ทำงานร่วมกันอย่างทรงพลังมาก นั่นก็คือ Pygmalion Effect หรือปรากฏการณ์ Pygmalion และ Social Proof หรือหลักฐานทางสังคม ฟังดูอาจจะยากนะครับ แต่ผมจะสรุปสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ Pygmalion Effect เนี่ยพูดง่ายๆก็คือ ความคาดหวังของเราต่อคนอื่น สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของคนคนนั้นได้จริงๆ เหมือนกับครูที่เชื่อมั่นว่านักเรียนคนนี้เก่ง ครูจะปฏิบัติต่อเขาด้วยความใส่ใจเป็นพิเศษ ให้กำลังใจ และท้ายที่สุด นักเรียนคนนั้นก็จะเก่งขึ้นมาจริงๆ ตามความคาดหวัง ในทางกลับกันครับ เมื่อเราแสดงออกว่าเราเห็นคุณค่า เห็นความฉลาด หรือเห็นแง่มุมดีๆ ในตัวใครบางคน เรากำลังส่งสัญญาณที่ทรงพลังไปกระตุ้นให้เขาดึงด้านดีๆ เหล่านั้นออกมา แล้วเดาสิครับว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคนที่ทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองขนาดนี้ แน่นอน เขาย่อมรู้สึกดีกับเรากลับมาเป็นทวีคูณ ส่วน Social Proof หรือหลักฐานทางสังคม อันนี้เราเจอกันบ่อยในชีวิตประจำวัน มันคือแนวโน้มที่คนเราจะทำตามคนส่วนใหญ่ เหมือนเวลาเราจะเลือกร้านอาหาร เราก็มักจะเลือกร้านที่มีคนนั่งเยอะๆใช่ไหมครับ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าคนอื่นเลือกเยอะ มันก็น่าจะดีจริง ในวงสนทนาก็เหมือนกันครับ เมื่อมีคนหนึ่งพูดอะไรขึ้นมา แล้วไม่มีใครสนใจ ไอเดียนั้นก็อาจจะเงียบหายไป แต่ถ้ามีใครสักคน แค่คนเดียว ผู้สนับสนุนขึ้นมาว่า เออ ที่คุณพูดก็น่าสนใจนะ ทันใดนั้นเอง คนอื่นๆในวงก็จะเริ่มหันมาให้ความสนใจ นี่คือการสร้าง Social Proof ให้กับคนคนนั้นและไอเดียของเขา คุณกลายเป็นคนที่รับรองคุณค่าของเขาต่อหน้าคนอื่น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ introvert นี่แหละครับคือจุดแข็งของเรา ในขณะที่คนอื่นมัวแต่แย่งกันพูด เราชาว introvert มักจะเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ยอดเยี่ยมครับ เรานั่งเงียบๆก็จริง แต่เราฟังครับ เราเก็บรายละเอียด เราเห็นแววตา เราจับน้ำเสียง เราสังเกตเห็นประเด็นเล็ก ๆ ที่น่าสนใจ ซึ่งคนอื่นอาจจะมองข้ามไป พลังของเราไม่ได้อยู่ที่การสร้างบทสนทนา แต่อยู่ที่การยกระดับบทสนทนาต่างหาก และทำไมแค่ 2 ประโยคถึงได้ผล หลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ความลับมันไม่ได้อยู่ที่ตัวประโยคเพียวๆครับ แต่มันอยู่ที่สิ่งที่ประโยคนั้นไปกระตุ้นในสมองของคนฟัง มันคือการเข้าไปกระตุ้นการหลั่งของสารเคมีตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่า Oxytocin Oxytocin ถูกขนานนามว่าฮอร์โมนแห่งความผูกพัน หรือฮอร์โมนแห่งความรัก มันจะหลั่งออกมาเมื่อเรารู้สึกไว้วางใจ รู้สึกปลอดภัย รู้สึกเชื่อมโยงกับใครสักคน การกอด การสัมผัส หรือแม้แต่การสบตาอย่างลึกซึ้งก็หลั่งสารนี้ได้ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือคำพูดที่แสดงถึงความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ และการเห็นคุณค่าอย่างแท้จริง ก็สามารถกระตุ้นการหลั่งของ Oxytocin ได้อย่างมหาศาลเช่นกัน ดังนั้น 2 ประโยคทองคำที่เรากำลังจะพูดถึง มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู แต่มันคือเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาอย่างแยบยลเพื่อใช้จุดแข็งของ introvert นั่นคือการสังเกตอย่างลึกซึ้ง ไปกระตุ้น Oxytocin ในสมองของคู่สนทนาโดยตรง มันคือการเปลี่ยนจากเป็นผู้ฟังที่เงียบงัน ไปสู่การเป็นผู้รับรองคุณค่าที่ทรงพลัง และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ เวลาที่เราจะมาเปิดเผย 2 ประโยคทองคำที่จะเปลี่ยนเกมการเข้าสังคมของคุณไปตลอดกาล
พร้อมไหมครับ ประโยคแรก คือประโยคที่ใช้เมื่อคุณสังเกตเห็นประเด็นที่น่าสนใจของคนอื่น ประโยคที่หนึ่งคือ เมื่อกี้ที่คุณพูดเรื่อง แล้วก็ใส่เรื่องที่เขาเพิ่งพูดไปนะครับ ผมว่ามันน่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่า เรามาวิเคราะห์กันทีละส่วนนะครับทำไมประโยคนี้ถึงทรงพลัง ส่วนแรก เมื่อกี้ที่คุณพูดเรื่อง แค่คุณพูดท่อนนี้ขึ้นมา มันก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่า คุณฟังเขาอยู่จริง ๆ ในโลกที่ทุกคนรอแต่จะพูดเรื่องของตัวเอง การมีใครสักคนจำได้ว่าเราเพิ่งพูดอะไรไป มันเป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากนะครับ มันทำให้คนฟังรู้สึกว่า ฉันไม่ได้เป็นอากาศธาตุในวงสนทนานี้ ส่วนที่ 2 ผมว่ามันน่าสนใจมากเลยนะ นี่คือการประทับตรารับรองคุณค่า เป็นการส่งสารโดยตรงว่า สิ่งที่คุณคิดน่ะ มันมีค่านะ เป็นการใช้ Pygmalion Effect อย่างชัดเจน คุณกำลังบอกเขาว่า ผมเห็นความน่าสนใจในตัวคุณนะ และส่วนที่สำคัญที่สุดคือส่วนที่ 3 เพราะว่าคำนี้แหละครับคือตัวเปลี่ยนเกม มันคือสิ่งที่แยกคำชมแบบมีมารยาทออกจากการเห็นคุณค่าอย่างแท้จริง การที่คุณสามารถอธิบายได้ว่าทำไมคุณถึงคิดว่ามันน่าสนใจ มันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ใช่แค่พูดไปงั้นๆ แต่มันมาจากการที่คุณคิดวิเคราะห์ ซึ่งเป็นจุดแข็งของ introvert อยู่แล้ว เช่น เพราะว่ามันทำให้ผมนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่เคยอ่าน หรือ เพราะว่าผมไม่เคยมองในมุมนั้นมาก่อนเลยคำว่าเพราะว่านี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้คนอีกฝ่ายรู้สึกทึ่งในตัวคุณ และรู้สึกว่าการสนทนานี้มันลึกซึ้งขึ้นมาทันที ทีนี้มาถึงประโยคที่ 2 ประโยคนี้จะลึกซึ้งไปอีกระดับหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่แค่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาพูด แต่มันคือการเห็นคุณค่าในวิธีคิดของเขา ประโยคที่ 2 คือ ผมชอบวิธีที่คุณมองเรื่อง แล้วก็ใส่ประเด็นนั้นไปนะครับ มันทำให้ผมได้มุมมองใหม่เลยว่า ให้ตายสิ ประโยคนี้มันทรงพลังมากนะครับ ส่วนแรก ผมชอบวิธีที่คุณมองเรื่องคำว่าวิธีที่คุณมอง หรือมุมมองของคุณ มันเป็นการให้เกียรติกระบวนการคิดของเขา มันลึกกว่าแค่คำพูด มันคือการบอกว่า สมองของคุณนะมันสุดยอดไปเลย ใครบ้างไม่ชอบคำชมแบบนี้ และส่วนที่ทรงพลังที่สุด คือส่วนที่ 2 มันทำให้ผมได้มุมมองใหม่เลยว่า ประโยคนี้คือการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนขั้นสูงสุด คุณกำลังลดตัวเองลง และยกย่องให้เขาเป็นผู้ให้ความรู้ คุณกำลังบอกเขาว่า คุณได้เข้ามาเปลี่ยนอะไรบางอย่างในหัวของผม มันคือการสร้างภาวะที่เขาเป็นผู้ให้และคุณเป็นผู้รับ สิ่งนี้จะทำให้คนฟังรู้สึกภูมิใจในตัวเองอย่างมหาศาล และรู้สึกเชื่อมโยงกับคุณในระดับที่ลึกซึ้งมากๆ เพราะว่าคุณไม่ใช่แค่คนที่เห็นด้วย แต่คุณคือคนที่เติบโตขึ้นเพราะเขา ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ในงานเลี้ยงบริษัทที่แสนจะน่าเบื่อ ทุกคนกำลังคุยกันเรื่องผิวเผิน และมีพนักงานเงียบๆคนหนึ่งสมมุติว่าชื่อคุณสมชาย พูดขึ้นมาลอยๆว่า จริงๆ โปรเจกต์เนี้ยถ้าเราลองเริ่มจากมุมของลูกค้าก่อน อาจจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วทุกคนก็เงียบ ไม่มีใครตอบบทสนทนา บรรยากาศเริ่มอึดอัด ทันใดนั้น คุณในฐานะ introvert ผู้สังเกตการณ์ก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่จริงใจว่า คุณสมชายครับ ผมชอบวิธีที่คุณมองเรื่องนี้มากเลยนะ มันทำให้ผมได้มุมมองใหม่เลยว่า ที่ผ่านมาเราอาจจะหมกมุ่นกับปัญหาภายในของเรามากเกินไป จนลืมนึกถึงคนที่สำคัญที่สุด คุณเห็นภาพไหมครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณสมชายที่เมื่อกี้กำลังจะหดตัวกลับเข้าไปในกระดอง จะรู้สึกเหมือนได้รับสปอตไลท์ส่องมาที่เขา เขาจะรู้สึกมีคุณค่า รู้สึกว่าความคิดของเขาได้รับการยอมรับ คนอื่นในวงก็จะเริ่มหันกลับมามองคุณสมชายในแง่มุมใหม่ และที่สำคัญที่สุด ทุกคนจะหันมามองคุณ ว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ มีความลึกซึ้ง และเป็นคนที่ทำให้บรรยากาศดีขึ้น คุณไม่ได้แย่งซีนใคร แต่คุณเป็นคนสร้างซีนให้คนอื่น และนั่นแหละครับคือความฮ็อตในแบบฉบับของคนฉลาด ความฮ็อตที่ไม่ได้มาจากเสียงที่ดัง แต่มาจากความสามารถในการเชื่อมโยงหัวใจของคน ดังนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ชาว introvert ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนพูดมากเลยครับ เราแค่ต้องเรียนรู้ที่จะใช้อาวุธที่เรามีอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์ นั่นคือความสามารถในการฟังอย่างตั้งใจ การสังเกตอย่างลึกซึ้ง และการคิดวิเคราะห์ สองประโยคทองคำนี้เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่จะช่วยส่งมอบคุณค่า ที่คุณมองเห็นในตัวคนอื่นออกไปให้เขาได้รับรู้ มันคือการเปลี่ยนจากพลังงานเงียบ ให้เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดและน่าค้นหา ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้ แต่อยากให้ลองนำไปทดลองในสถานการณ์จริงดู แล้วกลับมาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ ว่าผลลัพธ์มันน่าทึ่งแค่ไหน เพราะเสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการพยายามเป็นคนอื่น แต่เกิดจากการใช้ความเป็นตัวของตัวเอง ให้ทรงพลังที่สุดต่างหากแหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้นสวัสดีครับ